สวัสดีค่ะ FC ค่ะ เพชร พารวยเนาะค่ะเนาะพามาตามปู่เทพค่ะมื้อนี้ปู่เทพ มาเจิมศาลค่ะ แล้วเอา ช้างมาถวายตาเซสองเชือกค่ะ มาเจิมศาลแล้วก็บอกตัวเลขเนาะค่ะเนาะเฮามาติดตามกันค่ะ ว่าเพิ่นสิปล่อยเลขตัวใดกันค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะเพชร พารวยค่ะ
แดงจึงพุงนะ
มันใจ
อยู่
18
เจิมป้ายเจิมป้าย
ปู่เทพมาเจิมป้ายค่ะ บ้านเลขที่ 18 บ้าน ตาเซค่ะ มาเจิมบ้านตาเซ เอาช้างมาถวายสอง ช้างแล้วค่ะช้าง มาเบิงค่ะ มาเบิง รถปู่เทพขนช้างมาค่ะ ทะเบียนรถปู่เทพ ขนช้างมาค่ะ 4594 ขนช้างมาถวายปู่เทพเนาะค่ะ แคปไว้เด้อค่ะ แคปไว้ 4594 ทะเบียนรถขนช้างมาค่ะ ปู่เทพมาเจิม ปู่เทพมาเจิมศาลค่ะ เจิมศาล ศาลตาเซเนาะค่ะเนาะ
อันปู่เทพครับ บ่มีผู้ใดลอกเลียนแบบได้เพราะเป็นเลขเพราะลิขสิทธิ์แล้วครับ
มีลิขสิทธิ์ด้วย
ครับ
ต่อไปปู่เทพจะปล่อยเลข
ขอน้ำมาหน่อยครับจะสวดถอน
จะถอนวิญญาณแล้วนะครับจะถอนวิญญาณก่อน
ขอบคุณนะครับ เจ้าพลายเงินพลายทอง
พลายเงินพลายทอง
ครับ ของคุณชัชมนแช่จึงนะครับ ที่อยู่กรุงเทพ
พลายเงินพลายทอง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ผมเป็นสวัสดี
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสมุหานิยะสมุหกติสมุหกโตเสมากตังพุทธเสมยังสมุหานิตาปโป เอวังเอหินะเคลื่อนโมคอนผุดถอนผาเลื่อนยะเลื่อนหลุดลอยนะโมพุทธายะ
สวัสดีครับพบกับช่อง พี่อ๋อและ ลูกอีสานแล้วก็พี่อ๋อและทีวี
อมกุญแจเหล็กกุญแจทองใส่ห้องห้องกุญแจแก้วเขาใส่แล้วกูสิใส่กุญแจถอนทานะโมตะเยอาคมกุกายิ่งกว่าพระอาทิตย์และพระจันทร์โอมสวาหมติดนี่คือมนต์ของหลวงพ่อพันธ์สุมโนวัดเขาล้อจังหวัดนครสวรรค์นะครับที่สอนผมนะครับเอาไปจุดเลยครับ
ทีวี Channel นะ ตอนนี้กำลังถอนวิญญาณอยู่นะ จุดทิ้งครับ จุดทิ้ง
หาจนว่า
เออ มาเดี๋ยวเราไปแปลกเนาะ
หาจน
อืม
จุดเลยครับ
ค่ะ
เผาเลย
เขาตะทูบ
สะกดวิญญาณเขาเรียกว่าพิธีกรรมทางภาคกลางนะครับ
ไอ เออ
ภาคอีสานเราเขาจะใช้ไม้พ้าผ่าแต่ว่าภาคกลางเขาจะใช้เทียนนะครับเทียนที่เขาตั้งหน้าศพเอามามัดเป็นรูปกางเขนเหมือนพระเยซูครับหมดอิสรภาพเลยเขาเรียกว่าตอกสะกดวิญญาณครับ
เออ เออ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
เออ
สวดถอนแล้ว ตาเซตาจันยายมีคงจะให้โชคลาภพี่น้อง ผู้คนก็จะได้หลั่งไหลมานะครับหลั่งไหลมาขอโชคขอลาภ นะครับขอบคุณ ครับที่ถวายมอบเจ้าพลายเงิน
ก็ยังดีนะยังวน
เจ้าพลายทอง
เลข กิโลเรา
พร้อมรหัส
ไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่นะนี่นะ ช่องเราไม่รู้
4594 นะครับ
เราไม่มาเห็น
ขอให้พี่น้องทุกท่าน
4594
ครับขอให้พี่น้องทุกท่าน
จากพระอาจารย์ จะเอา เทียนใส่โลงศพ
สี่ห้าเก้าสี่
โปรด วิจารณญาณเอาก็แล้วกันนะครับ เพราะเขาพูดมาว่า4594ซึ่งมันถูกกับรถทะเบียนผมเขาไม่เคยเห็นรถผมเลยครับ
ร้อยนะ
อืม
ถูกกันเลยครับ ฝากบอกพี่น้องทั่วประเทศอาจจะเป็นพลบุญของตาจันนะครับที่จะได้ร่วมบุญใหญ่กับปู่เทพในวันที่12ฉะนั้นพี่น้องที่อยู่ใกล้สำนักปู่เทพวันที่11นะครับไปห่อของชำร่วยที่จะได้มาตรงนี้แล้วก็ไปเขียนชื่อแต่ละบุคคลช่วยปู่เทพหน่อยเขียนไม่ไหวแน่นอนครับ
ครับ ครับ
เพราะรายชื่อเยอะนะครับส่วนที่เหลือ
บุญเพ็งด้วย คุณบุญเพ็งด้วยแล้วก็คุณสุดฤทธิ์ด้วยเพิ่มเติมเข้ามา
โอเคเดี๋ยวปู่จะจัดการให้
ปู่จัดการให้นะครับบุญเพ็งแล้วก็สุดฤทธิ์นะครับ
ครับ ส่วนที่เหลือนะครับเงินที่เหลือปู่จะได้วางศิลาฤกษ์คอยดูว่ามันจะ ยังไงดูก่อนนะครับ วางศิลาฤกษ์ศาลตาจันขอให้75ของตาจันเนี่ย
75
นะครับที่ย้ำๆอยู่เนี่ย75ของตาจันเนี่ย
75
ครับ
ครับ517หรือ75เนี่ยขอให้มันออก ปังๆ นะครับ ออกปังๆเลยนะครับ
งวดต่อไป 75
มันบ่มีอีหยังสิออกแล้วครับ นอกจากบ้านเลขที่ ของตาจันหลักกัดตัวนี้นะครับ
นะ
เหลือนี่ครับ เหลือนะครับ
75
จะออกทุกตัวเลยพี่น้อง
5
อย่าเชื่อปู่เทพนะ อย่าเชื่อมากนะครับ
75 กับบ้านเลขที่18
มันออกทุกตัวเลย
18
เหลือ18แล้วเหลืออะไรอีกครับ เหลือหน้าหลักกิโลนะครับ เนี่ย เหลือหน้าหลักกิโลก็เหลือนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรขึ้นนะครับ เนี่ย
2079
ครับ มันออกทุกตัวจริงๆ ในหลักกิโลนะครับ ออกจริงๆนะครับ หลักกิโลไม่ใช่ว่าหลักกิโลเฮียนเขาเรียกว่าหลักกิโลให้โชคจริง ๆ ครับ
บัง
พี่อัมพลครับ มีอะไรให้ผม
2079 เด้อค่ะ ปู่เทพสี่เมื่อกี้ 2079
มาเอานะมัน คนโทรมาปู่เทพเป็นคนเรียนหนังสือน้อยครับ เป็นคนเรียนหนังสือน้อย
เปิดได้ย้ายเปิดผ้าขึ้น
โทรศัพท์ก็เพิ่งได้2-3 วันเพิ่งได้ใช้
ครับ
เล่นไลน์เล่นเฟซไม่เป็น ขอเลขที่บัญชีปู่เทพ
ค่ะ
หูอื้อครับ
2079ค่ะ
หูอื้อเลย
ครับ
ขอบคุณช่องใหญ่ๆคนสุรินทร์ทีวีคนอัมพลนะครับ
2079
นี่คือเลขที่บัญชี ปู่เทพนะครับ โอนเข้ามาแล้วก็ add ไลน์เข้ามาปู่เทพสีได้เขียนลงในต้นเทียนนะครับ นี่คือเบอร์โทรปู่เทพนะครับ เนี่ย นี่คือธนาคารธกสเลขที่บัญชีอยู่ตรงนี้หมดเลย
ครับ
แล้วก็ชื่อผมเองนายพบโชค
ครับ ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างผมจะทำให้มันโปร่งใสนะครับ โปร่งใสเลยนะครับ ไม่มีเล็กไม่มีน้อยนะครับ
ครับ
พี่น้องทุกคนใช้วิทยานเอา หากแม่นว่าปู่เทพพาเหตุบุญนะครับกะเหตุน้ำปู่เทพ
ครับ
ถ้าแม่ปู่เทพพาไปเที่ยวอย่าไปน้ำใดครับ ครับให้เหตุบุญกับปู่เทพพี่น้องทุกช่องเห็นชัดเจนไหมครับ
ครับครับ ครับครับ
ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เป็นสะพานบุญให้นะครับ ที่ตรงนี้ จะเกิดขึ้นมาได้ ก็เพราะน้ำใจพี่น้องทั้งประเทศนะครับ ปู่เทพขอเป็นสะพานบุญกับสื่อมวลชนที่อยู่ตรงนี้ทุกท่านทุกคน ขอพลังบุญเดชะนะครับ จงเกิดแด่พี่ๆสื่อมวลชน และก็พี่น้องที่ร่วมกันสร้างตรงนี้ขึ้นมา ขออนุโมสาธุบุญด้วยครับ สาธุครับ
สาธุ สาธุค่ะ
มีเลข FC เมื่อวานดูไม่ชัดเท่าไหร่ครับ วันนี้เขียนมาให้ใหม่ครับอ่ะ เดี๋ยว
เลขเมื่อวานนะครับ
เมื่อวานบางท่านอาจจะยังไม่ได้ดูนะครับ
นี่ค่ะเลขปู
เลขเมื่อวานที่ตาจันนะครับกำชับผม
เทพค่ะ
ให้บอกให้พี่น้องได้รู้ทั้งประเทศ
แคปด้วยค่ะแคป
นะครับ ถ้าไม่ได้ตัวนี้ตาจันไม่ได้เกิดแน่ๆว่างั้น นะครับ ขอให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณเอานะครับ อย่าสื่อหลายนะครับ เก็บเงินไว้ถ้าซื้อพริกผงชูรสน้ำปลานะครับ ระวังนะครับ ระวังอย่างเดียว ระวังเซาบินเหล็กต้มใส่น้ำมาม่าสดจนท้องยึงนะครับ ครับพี่น้องเบิ่งเอาเด้อนะครับ
จ้า
เบิ่งเอา
ขอบคุณค่ะ
ชัดเจนป่ะครับพี่น้อง
ครับ
ครับชัดเจนเหลือ 75นะครับ ที่ยังไม่ได้ออกนะครับ แคปเอาไว้ก็แล้วกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับเดี๋ยวเราตั้ง
มี
มีอะไรไหม
175
แคปหน้าจอเด้อค่ะ
ครับ
แคปหน้าจอเด้อค่ะ
เวลา เด็กวิ่งนะครับ FC นะครับ 175 12 71 16 57 51 และ
เลขปู่เทพเนาะค่ะ เลขปู่เทพปล่อยแล้วค่ะ
72 นะครับชัดๆนะครับ
175 12 71
ดูให้ชัดๆเลยเมื่อวาน FC หลายท่านบอกดูไม่ชัด
16
โอ้เห็นบ่ทั้งหลัง
อ่ะโอเคขอเชิญฝั่งนู้นเลยครับ
57 51 72 ค่ะ
เห็นบ่ทั้งหลังเห็นบ่
นี้เลยนะครับ
เลขปู่เทพเนาะค่ะเนาะ
ชัดแล้วเนาะ
เลขเด็ดแล้วนะครับ
ชัดเจนชัดเจน
ถ้า หาซื้อช้า
เลขปู่เทพเนาะค่ะเนาะ
ก็จะได้เลขที่ไม่ตรงนะครับนะ
หาซื้อเลยค่ะ
ซื้อไปเลยเด้อ
อันนี้ก็แม่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นมาซี้เลข
เนี่ยงวดนี้นี่คือ
หลักกิโลค่ะ 2079 ค่ะ
มีเลขศาลตาเชอยู่ด้วยในนั้นนะครับคือ7557นะครับ
เป็นเลขหางประทัดนะครับ
เลขหางประทัด
หางประทัดตรงนี้เลยครับ
แคปเนาะค่ะเนาะ แคป
เลขหางประทัด
แคปไปเลยค่ะ
มาเอาซอยกันครับ ไปอีกไง ผมจะจัดระเบียบให้มันดู
นี่ค่ะ
ให้มันเสมอกันโอเคครับแค่นี้แหละครับคือว่าขอบคุณครับขอบคุณครับผม
นะครับ
นะครับท่านผู้ชมนะครับ อ่ะดูให้ชัดๆอีกรอบหนึ่ง
เป็นแค่แนวทางนะคะ เป็นแค่แนวทาง
เอาไฟ
พิจารณาค่ะ
ออกครับ
นะครับปูปล่อยเมื่อวานนะครับ
พิจารณาเนาะค่ะเนาะ
ปล่อยชัดบางแสง
เป็นแค่แนวทาง
ยกออกก่อนเลย
อ่ะฝั่งนี้ก็ได้อ่ะ
ตรงนี้ยกออกก่อนเดี๋ยวค่อยจัดระเบียบใหม่ให้มัน
เป็นแค่แนวทาง
นะครับปูปล่อยเมื่อวานเพื่อ FC เลยนะครับ พิเศษเลยนะครับ 16 สิงหา66 175 นะครับ 12 71 16 57
คลิปนี้ก็จบส่ำนี้เนาะค่ะสวัสดีค่ะ ติดตามเพจพารวยแหน่เด้อค่ะ
51 72 นะครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อค่ะ
เดี๋ยวผมจะให้ดูสัก 15 วินาทีนะครับ
สวัสดีค่ะ